ภาคอีสานมีประเพณีมากมายที่สะท้อนความเป็นอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือที่เราคุ้นเคยและเรียกติดปากกันว่าภาคอีสาน นั้นเต็มไปด้วยแหล่งรวบรวมอารยธรรมอันหลากหลาย และประเพณีที่ชวนตื่นตาตื่นใจอย่างมากมาย วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักประเพณีภาคอีสาน ว่าจะสวยงามและอลังการแค่ไหน รับรองว่าเมื่อฟังคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว ต้องอยากออกไปเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งอย่างแน่นอน วันนี้เราได้ยกตัวอย่างประเพณีที่สำคัญในภาคอีสานมานำเสนอดังนี้ ประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ งานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนของทุกปี หรือวันเพ็ญเดือน 5 เริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2481 ประกอบด้วยโบราณสถานสำคัญคือ ปราสาทหินพนมรุ้ง ตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว สูงประมาณ 200 เมตร ซึ่งคำว่าพนมรุ้ง หรือวนำรุง เป็นภาษาเขมรแปลว่าภูเขาใหญ่ และในทุกๆปี ปราสาทพนมรุ้งจะมีปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ขึ้นและตก ลอดช่องผ่านประตูทั้ง 15 ช่อง เป็นแนวเดียวกัน 4 ครั้งเท่านั้น ประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร ประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีหนึ่งของภาคอีสานของไทย รวมไปถึงลาว โดยมีตำนานมาจากนิทานพื้นบ้านของภาคอีสาน เรื่องพญาคันคาก และเรื่องผาแดงนางไอ่ ซึ่งการที่ชาวบ้านได้จัดงานบุญบั้งไฟขึ้น เพื่อเป็นการบูชาพญาแถน ชาวบ้านมีความเชื่อว่าพญาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล และมีความชื่นชอบไฟเป็นอย่างมาก หากหมู่บ้านใดไม่จัดทำการจัดงานบุญบั้งไฟ ฝนก็จะไม่ตกถูกต้องตามฤดูกาล อาจก่อให้เกิดภัยพิบัติกับหมู่บ้านได้ ซึ่งช่วงเวลาของประเพณีบุญบั้งไฟ คือเดือน 6 หรือเดือนพฤษภาคมของทุกปี ประเพณีบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ด บุญผะเหวด หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าบุญมหาชาติ เป็นประเพณีบุญตามฮีต12ของชาวอีสาน แต่ถ้าถือเป็นเรื่องทาน ก็เป็นประเพณีการบริจาคทานครั้งยิ่งใหญ่ เหมือนในภพหนึ่งของพระพุทธเจ้า เรื่องของการให้ทาน คือพระเวสสันดร ก็พอจะอนุมานได้ถึงสภาพทั่วไปของชาวอีสาน ว่าดอกจิกดอกจานบ้านเรา ช่วงต้นเดือน 3 พระพุทธศาสนิกชนจะเก็บดอกไม้เหล่านี้มาร้อยเป็นมาลัยเพื่อตกแต่งศาลาการเปรียญสำหรับบุญมหาชาติ และในงานนี้ก็จะมีการเทศน์มหาชาติ ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานอันศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดได้ฟังเทศน์มหาชาติจบภายในวันเดียว และบำเพ็ญคุณงามความดี ก็จะได้อานิสงส์ไปเกิดในภพหน้า ประเพณีผีตาโขนจังหวัดเลย ประเพณีผีตาโขน จัดเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญประเพณีใหญ่ หรือที่เรียกว่างานบุญหลวง หรือว่าบุญผะเหวด ซึ่งตรงกับเดือน 7 จะจัดขึ้นที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย โดยขบวนผีตาโขน จะแต่งกายคล้ายผีและปีศาจ ใส่หน้ากากขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ มีลวดลายที่งดงามแตกต่างกันไป แสดงการละเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน ในขบวนที่แห่ยาวไปตามท้องถนน ประเพณีผูกเสี่ยวจังหวัดขอนแก่น เสี่ยว เป็นคำที่มีความหมายในทางที่ดีงาม เพราะหมายถึงมิตรแท้ เพื่อนแท้ หรือเพื่อนตาย จัดเป็นประเพณีเก่าแก่และดีงามพิธีหนึ่ง ของชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ได้ประพฤติปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลานาน ซึ่งในพิธีผูกเสี่ยว จะมีผู้อาวุโสที่เคารพนับถือมาเป็นสักขีพยาน หลังผู้ทำพิธีพูดว่าสักเค ก็คือให้ผู้ที่ผูกเสี่ยวกล่าวคำสาบาน โดยมีความหมายว่า เราทั้งสองมาสาบานต่อกันว่าจะซื่อสัตย์ต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถ้าใครคิดทรยศต่อกัน ขอให้คนนั้นต้องมีอันเป็นไป ต่อจากนั้นก็จะดื่มน้ำสาบานต่อหน้าผู้ประกอบพิธี และผูกข้อมือ จะเป็นอันเสร็จพิธี
ประเพณีแซนโดนตา จังหวัดสุรินทร์ คำว่า แซนโดนตา มาจากไหน แซน หมายถึง การเซ่นไหว้ การบวงสรวง โดนตา หมายถึง การทำบุญให้ยายและตา ปู่และย่า หรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว คำว่าโดน เป็นภาษาเขมร ใช้เรียกยายหรือย่า ส่วนคำว่าตา ใช้เรียกแทนตาหรือปู่ ประเพณีแซนโดนตา เป็นอีกประเพณีหนึ่งที่มีความสำคัญและมีการสืบทอดติดต่อกันมาอย่างยาวนานนับพันปี ของชาวเขมรพื้นเมืองสุรินทร์ เป็นประเพณีเซ่นไหว้ผีและบรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายเขมร ที่แสดงออกถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ความรัก ความผูกพันของสมาชิกในครอบครัว เครือญาติ รวมถึงชุมชนต่างๆ โดยจะประกอบพิธีกรรมตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน 10 สายเลือดลูกหลานชาวพื้นเมืองเขมรสุรินทร์ที่ไปทำงานหรือตั้งถิ่นฐานที่อื่น ต่างก็พร้อมใจกันเดินทางกลับมารวมญาติ เพื่อทำพิธีแซนโดนตาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน ประเพณีเลี้ยงผีฟ้า จังหวัดกาฬสินธุ์ ชาวกาฬสินธุ์มีความเชื่อและพิธีกรรมเกี่ยวกับการนับถือผี การนับถือผีในภาคอีสานนั้นจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไป ตามสภาพของกลุ่มชนในแต่ละท้องถิ่น ในบรรดาความเชื่อและพิธีกรรมเกี่ยวกับการนับถือผีในภาคอีสานที่น่าสนใจคือ การเลี้ยงผี หรือการรำผีฟ้าของเมืองกุดสิม ที่บ้านกุดสิมคุ้มใหญ่ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ปฏิบัติเป็นประเพณีสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุ สาเหตุที่มีการสืบทอดกันมานานนั้น เป็นเพราะประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวภูไท ซึ่งอพยพมาจากเมืองวังทับ ทางตอนเหนือของแม่น้ำโขง เข้ามาอยู่ในประเทศไทย และแยกย้ายกันเป็นกลุ่มๆ ชาวภูไทส่วนใหญ่นับถือผีสางนางไม้ และมีความเชื่อว่าถ้าปีใดได้เลี้ยงผีแล้ว ปีนั้นลูกหลานตลอดจนเครือญาติจะอยู่กันอย่างมีความสุข ข้าวกล้าหรือพืชผักสวนครัวก็จะอุดมสมบูรณ์ ประเพณีไหลเรือไฟ จังหวัดนครพนม ประเพณีไหลเรือไฟ เป็นประเพณีของชาวอีสาน ประเพณีไหลเรือไฟจะจัดขึ้นในช่วงออกพรรษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูชารอยพระพุทธบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ริมฝั่งแม่น้ำนำทางมหานที โดยมีประวัติความเป็นมาคือ พระพุทธเจ้าเสด็จไปฝั่งแม่น้ำมหานที ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาค พระพุทธองค์ได้แสดงธรรมเทศนาโปรดพญานาคที่เมืองบาดาล และพญานาคได้ทูลขอให้พระพุทธองค์ประทับรอยพระบาทไว้ ณ ริมฝั่งแม่น้ำ ต่อมาบรรดาเทวดา มนุษย์ ตลอดจนสัตว์ทั้งหลายได้มาสักการะบูชารอยพระพุทธบาท นอกจากนี้ประเพณีไหลเรือไฟยังจัดขึ้นเพื่อขอขมาลาโทษต่อแม่น้ำที่ได้ทิ้งสิ่งปฏิกูล และเป็นการเอาไฟเผาความทุกข์ให้ลอยไปกับสายน้ำ ประเพณีบุญเบิกฟ้า จังหวัดมหาสารคาม ประเพณีบุญเบิกฟ้านับเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่มีเอกลักษณ์ ได้มีการสืบทอดและมีความเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตของเกษตรกรของจังหวัดมหาสารคามมาอย่างยาวนาน และมีความเชื่อว่าเมื่อถึงวันขึ้น3ค่ำเดือน3ของทุกๆปี ฟ้าจะเริ่มไขประตูฝน และในงานจะมีขบวนแห่ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระแม่โพสพ และเรื่องของพานบายศรีสู่ขวัญ ตลอดจนวัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้าน และพิธีกรรมต่างๆ สิ่งสำคัญคือการให้ลูกหลานได้รับรู้ เข้าใจวิถีชีวิต และความสำคัญของชาวนา ประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2444 ก่อนพุทธศตวรรษที่ 24 ในช่วงบุญเดือนแปด หรือบุญเข้าพรรษา ชาวบ้านชาวคุ้มเมืองอุบลราชธานีในแต่ละบ้าน จะทำเทียนพรรษาไปถวายพระสงฆ์ โดยจะฟั่นขี้ผึ้งให้เป็นเทียนเล่มเล็กๆ ขนาดความยาวเท่าคืบ เท่าศอก หรือเท่ารอบศีรษะ ต่อมาได้มีการจัดทำเทียนพรรษาแบบรวมกลุ่ม โดยแต่ละบ้านที่อยู่ในชุมชนหรือในคุ้ม จะนำเทียนมารวมกันก่อน แล้วจึงนำเทียนไปถวายพระสงฆ์ที่วัดร่วมกัน โดยเทียนเล่มสั้นนั้นก็จะทำเป็นเทียนพุ่มหรือพุ่มเทียน ตั้งวางบนพานหรือขัน เพื่อให้เกิดความสวยงาม ส่วนเทียนเล่มยาวนั้น หรือเทียนที่มีขนาดเท่าตัว ก็จะนำมามัดรวมกัน เข้าเป็นรูปทรงกลมบ้าง ทรงสี่เหลี่ยมบ้าง ผูกติดไว้กับโครงไม้ เพื่อป้องกันเทียนหัก การรวมเทียนพรรษาเป็นกลุ่มนั้นแสดงถึงความเป็นสามัคคีในหมู่คณะ